เอาละผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft เช่นเคยนะครับอยู่ Minecraft เป็นชีวิตรอดนั่นเองนะครับซึ่ง part นี้ ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับหลังจากที่ผมได้ทำไอ้นี่ไปเสร็จแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคเดี๋ยว part นี้นะครับเราจะมา สร้างต่อนะครับผมจากเอ่อ part ที่แล้วเองเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ตักน้ำก่อน <laughs> สงสัยน้ำจะไม่เพียงพอ เออสงสัยน้ำจะขาดแคลนนะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอปั๊มน้ำก่อนนะก็คืออันดับแรกนี่เราต้องใส่น้ำไปอย่างนี้ก่อนนะครับ แป๊บนึงเนาะ ขอยัดก่อนยัดก่อนต้องใส่น้ำให้หมดก่อนต้องยัดก่อนเลย ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตักมาตรงนี้ เรียบร้อย ตามด้วยเอ่อวางแผ่นเหยียบนะครับผมไว้ตรงนี้เนาะ แผ่นเหยียบปุ๊บปุ๊บแผ่นเหยียบมันไม่ได้ใช้เยอะนะเออทำไมกูคราฟมาเยอะจังวะเดี๋ยว เออเออว่ะมันไม่ได้ใช้เยอะเลยเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตักน้ำก่อน ปึ๊บเท อันนี้ก็เทเข้าไป เออแผ่นเหยียบไม่ได้ใช้เยอะเลยนี่ว่ะ คาบมันทำไมเยอะแยะวะ เออนั่นดิโอเคไม่เป็นไรครับได้คาบมาแล้วก็ช่างมันเถอะ อ่ะเดี๋ยวขอตักน้ำแล้วลาดลาดลาดก่อน ตักยากลำบากเหลือเกิน อ่าตักไป อ่ะตักไป นี่ครับก็คือการที่แบบว่าพวกพิกซอมบี้อย่างเงี้ยอ่ามันก็จะล่วงลงมาแล้วก็ตามด้วยพอล่วงมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมาตกใส่น้ำแล้วก็จะไม่ตายแล้วก็จะไหลไปตามน้ำครับผม แล้วก็จะลงสู่เอ่อ ที่ปั๊มของเรานั่นเองแล้วเราก็จะสามารถปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ได้ ไม่จำกัดนะครับผมถ้ามันยิ่งเยอะ หัวไม่ชนใช่ไหม <laughs> กลัวหัวพิกซอมบี้ชนมากเลยเนี่ยอ่าโอเคโอเคหัวไม่ชนถ้าพิกซอมบี้มาอย่างนี้โอเคหัวไม่ชนเนาะ ก็จะไม่มีการติดขัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคใช้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุบทุบทุบ ขอไปนอนก่อนได้ไหมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะเออมันค่อนข้างที่จะมืดเลยมืดมืดกิบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปนอนก่อน โอ้โห ที่ปั๊มทองเรานี่ต้องเฟี้ยวฟ้าวเลยเจียวจ้าวไปเลยที่สุด <laughs> เฮ้ย เปิดประตูแป๊บปิดประตูด้วย Hello my friend ขอนอนก่อนนะจ๊ะไม่อยากจะอยู่ตอนกลางคืนรู้สึกไม่ดี อืมอันตรายอันตรายตอนกลางคืนน่ะน่ากลัว แป๊บนึง อืมครับก็ขอเสียมารยาทนิดนึงนะครับผม ใครบ้างไม่เคยเลอเออ ใครๆก็ต้องเคยเลอทั้งนั้นแหละเนาะอืมแหมแค่เลอมีมารยาทกับไม่มีมารยาทแค่นั้นเอง <laughs> ไอ้เหี้ยกูเสียมารยาทปะวะ <laughs> ทำไมกูเลวอย่างนี้นะฮะทำไมกูเลวจังเลย จุ๊บจุ๊บเอามาครับแล้วก็โอ้ยผมว่าเราใส่ตรงนี้มันน่าจะ ง่ายกว่าเยอะเลยนะเออเดินใส่ข้างบนนี่มัน ชิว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 กว่าเยอะเลยเออเนี่ยเนี่ยใส่ข้างบนอย่างเงี้ยเออเนาะ เออทำไมไม่ใส่ตรงนี้ตั้งแต่แรกวะ นี้ทำไมมันไม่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 เท่าเพื่อนแล้วนะ เดี๋ยวนะมันดูยากเหลือเกินโอ้โหมันจะดูยากเหลือเกินเออโอเคอันนี้ก็ยัดไปครับอันนี้ยัดไปปึ๊บเรียบร้อยถูกไหมถูกนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเนาะไอเครื่อง ปั๊มของเราก็จะมีไอ้นี่กั้นไว้ตรงนี้ผมจะทำที่กั้นไว้ อ่า ชวง ตามด้วย กันกูเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมีน้ำโอ้โหจมจมจม ข้างล่างมีน้ำเหรอเออลืมไปเลยว่าตรงนี้มันมีน้ำนี่หว่าเดี๋ยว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 โอ้ย อีเป้ หนึ่งนะขอทุบดินก่อน เออผมต้องการที่จะถมดินนี่ครับผม โอ้โหอะไรวะตกใจหมดเลยมีน้ำด้วย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กับน้ำนี่ทีหลังแล้วกันครับเดี๋ยวเราขอ ทำไอ้พวกน้ำไหลมาจากฝั่งนู้นก่อนเออมันจะตกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำนี่ก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ เออคิดจะจมก็จมโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึง ขอทุบก่อนทุบก่อนปึ๊บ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 เดี๋ยวต้องลงดำน้ำไปเก็บ เศษดินอีกนะเนี่ย มาดินมาอีหนู ต้องการดินนะเนี่ย ทุกบล็อกมีค่าเขาบอกว่างั้น โอเคแล้วเราก็ต่อมาครับผม ตรงนี้ ประมาณสัก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดโอเคแปดบล็อก โอเคใช้ได้นะแปดบล็อก ก็ให้มันไหลลงมาแล้วก็ ไหลไปตรงนี้อีกแปดบล็อกดีป่าวะ หรือว่าจะทำลงข้างล่าง เนอะทำลงข้างล่างดีกว่าเนอะ หรือมันจะมันจะลงข้างล่างให้เราไหมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดโอเคแปดบล็อกแปดบล็อก โอเคใช้ได้ครับเดี๋ยวนะขอต่อกัน สงสัยต้องไปเอาดินมาเพิ่มอีกแล้วใช่ไหมนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหายใจยังไงเนี่ยขึ้นไม่ได้โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันตรายอันตรายโอ้โหเขตอันตรายนะครับผม อาจจะขาดใจตายได้แป๊บนึง ตรงนี้เราก็ต้องขุดลงไปเรื่อยๆ อ่ะ ต้องขุดไปอีกเพราะว่ามันไม่น่าจะสุดเท่านี้แน่นอน ปิดน้ำแล้วก็ดันน้ำเข้าไปโอเค แรงดันน้ำนี่เยอะจริงอะไรจริง โอเคครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอา หินครับผมตามด้วยหินปิดเลยว่ามันจะสามารถทำลายน้ำได้ ผมก็เลยจะเอาหินเนี่ยมา เป็นแบบปิดน้ำเออไม่ให้ให้มันแห้งเอาง่ายๆเหอะ เออง่ายๆคือให้มันแห้งนั่นเอง แล้วก็เอาน้ำมาใส่อย่างนี้ครับมันก็จะมาสุดตรงนี้พอดี โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงโดดเข้าไปมึงโดดสิ เออ ตรงนี้ก็จะไปประมาณแปดบล็อกครับผมแปดบล็อกแปดบล็อกเนี่ยให้พวกพิกซอมบี้มันเดินมาแล้วมันก็จะร่วงตกตรงนี้ไปเองแหละ เนาะตรงนี้ก็แปดบล็อกครับ เดี๋ยวมาดูซิความกว่าความกว่า <laughs> ความไกลเนี่ยมันไกลแค่ไหนแปดบล็อก เออ เดี๋ยวเขาปิดน้ำตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้มันมีโผล่มาวะ เอาดินอุดก่อน โอเค เดี๋ยวดูซิว่าแปดบล็อกเนี่ยมันจะไกลแค่ไหนเชียว โอเคแปดบล็อกไกลถึงประมาณตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า อืมได้อยู่ เนาะแล้วก็ทำไปอีกชั้นละกัน <laughs> มึงไปยากอะไรปานนั้นเนี่ย โอ้ ขนกันยากเหลือเกิน อันนี้ก็ต้องทุบครับผมแปดบล็อกเหมือนกัน อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดปิดปิดต้องอุดรูไว้หน่อยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด <laughs> เหมือนกับเต้นอะไรสักอย่างนะหนึ่งสองสามอะไรประมาณนี้ <coughs> นั่นไงพูดมาก ไอตลอดเลยชีวิต กินฮอนแป๊บ แป๊บหนึ่งนะเรากินฮอนก่อน อืม ต้องกินฮอนครับ มันเจ็บคอ เออ ต้องให้กินให้มันชุ่มคอซะหน่อย อืม อร่อยเหลือเกิน แป๊บหนึ่งปิดก่อน โอเค แล้วก็มาวางอย่างนี้ต่อครับ แล้วก็เอาน้ำมาอีกครั้ง กูขี้เกียจว่ายน้ำ อย่างนี้จังวะ โอเคแปดบล็อก นะ แล้วแปดบล็อกอีกเหมือนกัน เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเป็นชั้นสุดท้ายเวลนะครับ อืมทุบครับผมแปดบล็อก เช่นเคย เดี๋ยวจะทุบก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดโอเค สุดตรงนู้น สุดตรงนี้ โอเคใช้ได้ สุดตรงนี้นะครับ เราก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆเคลียร์ก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยๆเคลียร์ออกไปก่อนนะ อ่า ดินดินเอาออกเอาออก <laughs> เกลียดถ่านเหลือเกิน เออ มีถ่านปุ๊บรู้สึกมันไม่สวยเลย ไม่เป็นไร เราอินดี้ฮะ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ต้องขยายหัวให้หน่อย เดี๋ยวพิกซอมบี้บอกกูเดินลำบาก เดี๋ยวตรงนี้เข้าไปลำบากชิบหายพอดี อืม เข้าไปลำบากไม่ได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้ นะครับผมพิกซอมบี้ก็จะมาตกอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ผมเกลียดถ่านจังวะ แป๊บนึงนะขอทุบถ่านแล้วก็ใส่เป็นนี่แทนแล้วกันเนาะ เกลียดถ่านวะ เออตรงนี้ก็จะเป็นแบบเออขุดลงไปครับผมจะมีห้องอยู่ จะอยู่เป็นห้องเนาะ นี้อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเอาท็อตมาไว้ในมือ <laughs> มืด ค่อนข้างที่จะมืดเลยนะโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่พิกซอมบี้จะร่วงลงมาครับ นี่ตรงนี้ พิกซอมบี้ก็จะร่วงมาแล้วก็จะทำที่กั้นไว้ อ่าประมาณนี้ครับ pig ซอมบี้จะโล่งมาตรงนี้ ซึ่งข้างหลังนี่ก็จะเอาเป็นห้องเป็นห้องห้องเล็กๆเออพอที่จะให้เราเดินเข้ามาได้แล้วก็เป็น บันไดขึ้นไปอะไรประมาณนี้เนาะ พอที่จะลงมาตี pig ซอมบี้ให้ตาย อืมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมจะใช้เป็นดาบนะตี จะใช้เป็นดาบตี pig ซอมบี้แทนไม่ไม่ใช้น้ำยาหรือว่าไม่ใช้พวก อุปกรณ์เสริมในการฆ่าพวก pig ซอมบี้โดยเด็ดขาดครับ โอเค ก็จะประมาณโผล่ตรงนี้ด้านหลัง อ่าก็ถือว่าดีครับผม โอเคหลังจากนั้นนะครับให้เรามาอืมปิดก่อน ขอปิดตรงนี้ก่อนนะ หลังจากนั้นนะครับผมให้เรามาใส่ไฟแช็กโอเคไฟแช็กไฟแช็ก ต้องการไฟแช็ก เออไฟแช็กไฟแช็กเลย เออไฟแช็กมันต้องใช้ ดินอ่าหินไฟแช็กใช่ไหม หินเหล็กไฟ หินเหล็กไฟ ไอ้บ้าโอเค เออมีไหมเนี่ย ในบ้านหนีปะวะ หรือว่าตาผมถั่วมองไม่เห็นเองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คืออะไร อืมสมุดเอามาจากไหนวะแชมป์มามาเหรอ หรือว่าเรามาวะ <laughs> เออช่างมันนะครับเราอย่าไปสนใจอ๋อนี่ไงมีเหล็กพอดีเลย แล้วก็ครับ เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย ไปจุด ให้มันเป็นประตูนรกแค่นั้นก็จบแล้วครับผมอืมแล้วก็จะได้แบบที่ปั๊มเลเวล เอ่อที่ ชิวๆจุดหนึ่งเออจุดหนึ่งเลย ปรับ จุดเอออ้าว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมมันจุดไม่ติดอ่ะหรือว่าประตูมันกว้างไป เออประตูมันกว้างไป <laughs> เดี๋ยวประตูกูต้องกั้นกลางใช่ไหมต้องกั้นกลางด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยกั้นกลางแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยกั้นเดี๋ยวค่อยกั้นตรงกลางอ่ะ สงสัยประตูมันจะแบบใหญ่ไปอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวตรงกลางเราค่อยกั้นแล้วกันเดี๋ยวขอจุดไอ้พวกนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บเนาะ โอเค obsidian ที่บ้านเราก็มีเหลือใช่ไหม แล้วก็มากั้นกลางได้ครับมันจะได้เพิ่มช่องด้วยอ่ะโอเคไม่เป็นไรกั้นกลางก็กั้นกลางไป เดี๋ยว ไปเอา obsidian มาก่อนมาได้กั้นกลางให้มันจบจบ เออมันกั้นตรงกลางมันน่าจะได้อยู่นะ อืมแต่ผมกลัวกั้นกลางแล้วมันไม่เท่ากัน <laughs> เออกลัวกั้นตรงกลางแล้วมันไม่เท่ากันนี่เดี๋ยวประเด็นอืมนั่นแหละคือประเด็นเลย เอามาเนี่ยอ้าวเอาอยู่ไหนวะ เออเออกูได้ประตูแบบประตูเล็กกันดิ อืมแล้วมันจะเกิดไหมอะ ประตูลุงประตูเล็กอะไรประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่ะผมต้องลองว่ะ ตรงนี้อะตรงกลางอะตรงไหนก็ได้อะตรงกลางเนี่ย ขอให้แบบเราทำประตูนรกได้ก็พอแล้วตรงกลางตรงไหนก็ได้ครับ วางเบี้ยวไปก็ช่างมัน <laughs> เออวางเบี้ยวไปก็ช่างมันอะเออขอแค่ เราจุดได้ก็พอแล้วครับอ๋ออ๋ออย่าไปเปิดสิ โอเคโอเคเรียบร้อย ตรงกลางกั้นตรงไหนก็ได้นะเดี๋ยวผมขอกั้นตรง ตรงตรงตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน โอเค ปึ๊บ แล้วก็จุดฝั่งนี้ แล้วก็วิ่งมาจุดตรงนี้ แล้วก็โดดข้ามไป อันนี้ก็ เอ่อ กั้นกลางด้วยตรงนี้ โอเค อ่ะ ต่อมา ตรงนี้ ตรงนี้ครับผมเรียบร้อย ขึ้นไปข้างบน ข้างบนต่อ ข้างบนต่อ เออ ชั้นบน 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 ปั๊บปั๊บ ชั้นบนนี่เดี๋ยวกั้นกลางให้มันเท่ากับไอ้ตรงนี้เลยแล้วกัน ผมกลัวประตูเล็กแล้วมันจะไม่เกิดดิ อื้อหือ เสียดายจังเลย ลืมไม่ได้คำนวณไอ้เจ้าตรงนี้ไว้ครับ เออ ผมไม่ได้คำนวณไอ้ตรงนี้ไว้ดิ โอ้จิบหาย ไอ้จิบหายเลย อืม fail fail แล้ว fail แล้ว fail มากด้วย ไม่ใช่ fail ธรรมดา fail มากมาก โอเคครับ ระวังตรงกันบอกว่าวะ เออ ตรงไม่ตรงก็ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าทำไปก่อนครับ อืม อ่ะ วางจุด อ่ะ โอเค ใช้ได้ อ้าว ฝั่งนี้ลืม อ้าว กูลืมฝั่งนี้ อ้าว เจริญแล้ว อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องวางตรงนี้ ปึ๊บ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  ปั๊บปั๊บ โอเค แล้วก็ไปจุดข้างในก่อนครับ เดี๋ยวไปจุดข้างในก่อน ข้างนอกน่าจะ <laughs> ลืมข้างในตรงนี้อีกแล้ว What the fuck แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น จุดจุด จุดเป็นคอมโบ แล้วก็โดดข้ามเป็นคอมโบ โอ้ย เดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่าเข้าไปในประตูมิตินะเฮ้ย ยังไม่อยากจะเข้า <laughs> เออยังไม่อยากจะเข้าจะเท่าไหร่ โอเค ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องวางให้ตรงกับไอ้ข้างบนครับ มันจะได้สวยๆหน่อย หนึ่งสอง โอเค แล้วก็จุดตรงนี้ แล้วก็ข้ามไปดิ ข้าม โอเค ตรงนี้ครับผมเรียบร้อย ก็จะได้ออกมาเป็นประตูนรก เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอให้พวกพิกซอมบี้มันจะเกิดหรือเปล่าผมไม่รู้ ไม่แน่ใจด้วยนะ อืม ถ้าไม่เกิดก็ต้อง พังทำใหม่ครับผม เออ นั่นคือเรื่องธรรมชาติ สำหรับผมอยู่แล้ว ผมชอบพังและทำใหม่ โอ้โห ถ้าทำใหม่เสียดายแย่ เออ ถ้าทำใหม่นี่โคตรเสียดายเลยนะ อือหือ ออกมา ข้างนี้ใหญ่กว่าข้างนี้ด้วย บอกแล้วถ้าทำมันจะไม่เท่ากัน เออ แล้วพิกซอมบี้มันจะเกิดไหมเนี่ย เกิดสักตัวเหอะนะ ทุกครั้งมันป่านี้มันต้องเกิดแล้วดิ อืม ทุกครั้งป่าเนี้ยมันจะเกิดแล้วเว้ย แต่ทำไมอันนี้ไม่เกิดเลย หรือว่ามันเป็นคนละเวอร์ชันกันวะ เออ <coughs> เออ มันเกิดแล้วป่าเนี้ย แต่นี่ไรวี่แววของการเกิดพิกซอมบี้อยู่เลย เออ เดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในหน่อยนะ พิกซอมบี้จ๋า พิกซอมบี้น้อย เกิดให้ฉันเถอะนะ ขอร้อง ขอสักตัวก็ยังดี <laughs> เออ ขอสักตัวก็ยังดี เออ เกิดขึ้นมาสักตัวให้ชื่นใจหน่อยดิว่ามึงมีอยู่จริง อือหือ เกิดได้ชื่นใจหน่อยว่า pig ซอมบี้เนี่ยมีมีอยู่จริง ถ้าเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบเนี่ยมันจะเกิดแล้วครับป่าเนี่ย แต่เวอร์ชันนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่าถ้าไม่เกิดก็ต้อง fail อ่ะ อืมการใช้แรงงานไอ้แชมป์ก็ fail ไปเลย ไม่ fail ดิเราใช้แรงงานมาแล้วอ่ะเออเราใช้แรงงานมาแล้ว <laughs> ไม่ fail ดิเออเราใช้แรงงานไอ้แชมป์แล้วอ่ะ อืมจะไป fail ได้ไงเนอะ โอเคโอเคไม่เป็นไรครับ fail ก็ช่างมันเราอย่าไปสนใจ ถือว่าเราได้สร้างแล้วเราก็ตบแป้งเลยนี่อะไรเล่าอะไรนี่นะนี่นะ อือหือ ยุ่งจังเลย เนอะ โอ้พี่ซอมบี้จ๋าเกิดหน่อยเตอสักตัวก็ยังดี <laughs> โอ้กูเสียดายไม้แล้วก็เสียเวลาในการขุดมากเลย หรือว่าผมทำอะไรผิดวะ เอ๊ะผมทำอะไรผิดปะวะ อืม ก็ไม่มีอะไรผิดนี่ เอ๊ะเดี๋ยว <laughs> กำลังคิดกำลังคิดกำลังคิด ทำอะไรผิดปะวะ อืมไม่มีหรอกมั้งโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาล่า Enderman ดีกว่าครับ part นี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปล่ามันดีกว่า รอเนี่ยมันจะ ผลิตได้ไหมเนี่ยเออตบแม่ง <laughs> มันไส้มันไส้ลงที่ผีเออเครื่องไม่ทำงานลงที่ผีฮะ อืม เราเข้าไปประตูประตูนรกดูไหม เออลองเข้าไปในประตูนรกไหม ลอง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 มันจะไปโผล่ที่ไหนวะ เฮ้ยจ๊ะ ลาก่อยโลกที่แสนสวยและอิสระของข้า ใจเอ๋ นะ อืมแถวนี้ก็ pig ซอมบี้เยอะนะ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ เอ๊ะทำไมมันไม่มีมาเลยเว้ย เฮ้ย มึงอะ อะไรเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาตีกูเฉยเลยเดี๋ยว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 เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพวกแม่ค่อยๆคุยกันลาก่อยเนี่ยจ้าตามกูให้ทันล่ะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย อะไรพ่อบ้านไม่ใช่ดิพ่อมดไม่ใช่พ่อบ้านพ่อมด อะไรจ๊ะ ฮะอะไรอะไรอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ อือเป็น ซอมบี้เหรอโดนชาวบ้านโดนซอมบี้ตอดนะครับแล้วก็ตายไปในที่สุด แล้วไอ้หูดเนเธอร์เออที่ไปหากับแชมป์มามอยู่เนี่ยวะ โอ้โหตกใจ หูดเนเธอร์ หูดเนเธอร์ หาแป๊บ หูดเนเธอร์เหรอน่าจะอยู่กับแชมป์หรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีครับก็น่าจะอยู่กับตัวแชมป์หรือเปล่าวะ อืมหาหูดเนเธอร์ไม่เจอ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวครับหินเรืองแสงไว้หน่อย โอเคแล้วก็ตามด้วย เดี๋ยวอันเมื่อกี้ผมเห็นเหมือน อ่านี่คือที่ตั้งชื่อม้าใช่ไหม ฮัลโหลโอ้ย ฮัลโหลหวัดดีถอยออกไปเฮ้ยพี่ซอมบี้เกิดแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดแล้ว Holy shit เฮ้ยมันเกิดแล้วครับมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว นี่ไงมันเกิดแล้วเนี่ย มันเกิด มันเกิดเว้ย เฮ้ยเหมือนมันจะ โมโหเราหรือเปล่าถึงมันถึงโผล่มาที่นี่ได้ เย็ดมันเกิดแล้วว่ะ นี่ไงตัวที่สองมาแล้ว อ่าโอเคครับผมเครื่องนี้ก็ใช้ได้ตามปกติเย็ดเค เจ็ดเค อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ไม่แสดงความยินดีแล้วยังมาทำร้ายคนอื่นเขาอีก ฮะแสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวดิเอออุตส่าห์ทำได้เลยเนี่ยโอ้โห อ่าครับผมก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมมาโดยตลอดนะจ๊ะโอเคลาก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าไงว่าไงจ๊ะว่าไงอีหนู ฮะพิกซอมบี้เหรอนี่ไงตายไปดิเออตายไปดิ